ที่แยกกันออกบ่ได้เนาะค่ะเนาะอ่า นี่ค่ะซอยเหลือกันเนาะว่าอาถ่ายทอดรถเย่ว่าซั่นว่าถ่ายทอดออกไปเพิ่นฮู้ค่ะว่าความเป็นอยู่ของบ้านเฮาเป็นจั่งใดอ่าวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะอ่าชีวิตต้อง
น้องค่ะน่ารักอีกต่างหากค่ะเบิ่งคุณตาก็เก็บโน่นนี่นั่นล่ะค่ะใส่รถเนาะส่วนมาดามแล้วก็ซอยล่ะค่ะนะแล้วได้ไม้ได้หยังแล้ว
ว่าอาถ่ายทอดรถเย่ว่าซั่นว่าถ่ายทอดออกไปเพิ่นฮู้ค่ะว่าความเป็นอยู่ของบ้านเฮาเป็นจั่งใดอ่าวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะอ่าชีวิตต้อง
เก็บใส่รถพี่น้องค่ะเนาะ นี่คืองานของเราล่ะค่ะงานอีกชิ้นหนึ่งค่ะสำหรับสาวจาก็ได้ถ่ายทอดให้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่คือวิธี
งานเฮ็ดเนาะค่ะเนาะไม่ว่างานเล็กงานน้อยงานทุกอย่างมีคุณค่าค่ะส่วนมาดามแล้วก็บอกว่าอาถ่ายทอดรถเย่ว่าซั่นว่าถ่ายทอดออกไปเพิ่นฮู้ค่ะว่าความเป็นอยู่ของบ้านเฮาเป็นจั่งใดอ่าวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะอ่าชีวิตต้องพันค่ะนี่คือความผูกพัน อ่าที่ขาดกันบ่ได้แล้วก็มีคุณค่าอันยิ่งใหญ่ สำหรับจิตใจเนาะพี่น้องคือหลานค่ะเนาะ
ให้ค่ะมีความสุขเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งส่วนคุณตาแล้วก็เฮ็ดเวียกไปค่ะแล้วก็เอาหลานน้อยนั่งทั้งเล่งนี่แหละค่ะเนาะเนี่ยค่ะบ่มีไห้แล้วพี่น้อง
ที่แยกกันออกบ่ได้เนาะค่ะเนาะอ่า นี่ค่ะซอยเหลือกันเนาะค่ะ
พี่น้องค่ะ สาวจ๋าสิถ่ายทอดชีวิตนะพี่น้องเนาะการต่อสู้การเป็นอยู่ของคนบ้านเฮาให้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวัดกับเด็กน้อย อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องเว้าถึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะสาวจ๋าสิโฟกัสเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง อยู่ได้บ่มีค่ะเนาะอ่าความแตกต่างเนาะค่ะเนาะความแตกต่าง เด็กน้อยต่างจัง
ต่อสู้เนาะค่ะเนาะต้องดิ้นรนค่ะบ่ว่าไผเนาะค่ะเนาะน่ะคุณตาเราเป็นคนขยันเด้อค่ะเด้อ ได้โน่นนี่นั่นแล้วก็เก็บใส่รถล่ะค่ะแล้วอาจจะไปต่อสู้เนาะค่ะเนาะต้องดิ้นรนค่ะบ่ว่าไผเนาะค่ะเนาะน่ะคุณตาเราเป็นคนขยันเด้อค่ะเด้อ ได้โน่นนี่นั่นแล้วก็เก็บใส่รถล่ะค่ะแล้วอาจจะไป
วัดกับเด็กน้อย อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องเว้าถึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะสาวจ๋าสิโฟกัสเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง อยู่ได้บ่มี นี่คือคลิปอีกคลิปหนึ่งที่สาวจ๋าเห็นค่ะพี่น้องค่ะ นี่เบิ่งค่ะเบิ่งนี่ร้านน้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะร้านน้อยพี่น้องค่ะน้อยวัดกับเด็กน้อย อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องเว้าถึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะสาวจ๋าสิโฟกัสเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง อยู่ได้บ่มี
ค่ะเนาะส่วนนั่นค่ะนั่นพระเอกเด้อค่ะเด้อนั่นแด้วแด้วอยู่นั่นพี่น้องเบิ่งค่ะซอยกันเด้อพี่น้องค่ะสุดยอดเนาะค่ะเนาะนี่คือความผูกพันที่ยิ่งใหญ่เนาะค่ะเนาะต่อสู้เนาะค่ะเนาะต้องดิ้นรนค่ะบ่ว่าไผเนาะค่ะเนาะน่ะคุณตาเราเป็นคนขยันเด้อค่ะเด้อ ได้โน่นนี่นั่นแล้วก็เก็บใส่รถล่ะค่ะแล้วอาจจะไป
อ่าประมาณสองขวบได้มั้งพี่น้องค่ะเนาะเบิ่ง แล้วแค่ร่มอันเดียวพี่น้องเด้อร่มแค่ขั้นเดียวค่ะแล้วอ่ะ เลี้ยงหลานพร้อมพี่น้องได้หลานน้อยมานำพี่น้องค่ะบ่ยอมลงนะพี่น้องค่ะน่ะมีฮ่มแค่คันเดียวพี่น้องค่ะแล้วก็สามารถพาลูกพาหลาน เฮ็ดเวียกได้เนาะค่ะเนาะอ่าความแตกต่างเนาะค่ะเนาะความแตกต่าง เด็กน้อยต่างจังหวัดได้หลานน้อยมานำพี่น้องค่ะบ่ยอมลงนะพี่น้องค่ะน่ะมีฮ่มแค่คันเดียวพี่น้องค่ะแล้วก็สามารถพาลูกพาหลาน เฮ็ดเวียกได้เนาะค่ะเนาะอ่าความแตกต่างเนาะค่ะเนาะความแตกต่าง เด็กน้อยต่างจังหวัดได้หลานน้อยมานำพี่น้องค่ะบ่ยอมลงนะพี่น้องค่ะน่ะมีฮ่มแค่คันเดียวพี่น้องค่ะแล้วก็สามารถพาลูกพาหลาน เฮ็ดเวียกได้เนาะ
ขี่ไปไสหลานน้อยก็สิไปนำพี่น้องค่ะนั่นค่ะ น่ารักบ่พี่น้องค่ะสุดยอดเนาะค่ะเนาะชีวิตการต่อสู้กับชีวิตของคนบ้านเฮา
พี่น้องค่ะ สาวจ๋าสิถ่ายทอดชีวิตนะพี่น้องเนาะการต่อสู้การเป็นอยู่ของคนบ้านเฮาให้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสาวจ๋าเห็นแล้วบ่บ่มีแนวสิเว้าพี่น้องค่ะเนาะให้บรรยากาศ บรรยายเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อส่วนสาวจ๋าค่ะสิถ่ายทอดให้เบิ่งพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ สาวจ๋าสิถ่ายทอดชีวิตนะพี่น้องเนาะการต่อสู้การเป็นอยู่ของคนบ้านเฮาให้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าอาถ่ายทอดโลดเย่ว่าซั่นว่าถ่ายทอดออกไปเพิ่นฮู้ค่ะว่าความเป็นอยู่ของบ้านเฮาเป็นจั่งใดอ่าวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะอ่าชีวิตต้อง
ให้ค่ะมีความสุขเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งส่วนคุณตาแล้วก็เฮ็ดเวียกไปค่ะแล้วก็เอาหลานน้อยนั่งเทิงเล้งนี่แหละค่ะเนาะเนี่ยค่ะบ่มีไห้เด้อพี่น้อง วัดกับเด็กน้อย อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องเว้าถึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะสาวจ๋าสิโฟกัสเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง อยู่ได้บ่มี
ขี่ไปไสหลานน้อยก็สิไปนำพี่น้องค่ะนั่นค่ะ น่ารักบ่พี่น้องค่ะสุดยอดเนาะค่ะเนาะชีวิตการต่อสู้กับชีวิตของคนบ้านเฮาไปไสหลานก็ไปนำค่ะแล้วก็เอาฮ่มค่ะเอาฮ่มใหญ่เติบแล้วค่ะเนาะมามัดใส่รถเลาน่ะค่ะน่ะเห็นบ่ให้หลานนั่งเด้อพี่น้องค่ะแล้วเราก็
ชีวิต
ของคนบ้านเฮาแล้วกับการเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือความผูก
จ๋าเห็นแล้วบ่บ่มีแนวสิเว้าพี่น้องค่ะเนาะให้บรรยากาศ บรรยายเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อส่วนสาวจ๋าค่ะสิถ่ายทอดให้เบิ่งพี่น้องค่ะอ่าประมาณสองขวบได้มั้งพี่น้องค่ะเนาะเบิ่ง แล้วแค่ร่มอันเดียวพี่น้องเด้อร่มแค่คันเดียวค่ะแล้วอ่ะ เลี้ยงหลานพร้อมพี่น้อง
ได้หลานน้อยมานำพี่น้องค่ะบ่ยอมลงนะพี่น้องค่ะน่ะมีฮ่มแค่คันเดียวพี่น้องค่ะแล้วก็สามารถพาลูกพาหลาน
เฮ็ดเวียกได้เนาะ
ที่แยกกันออกบ่ได้เนาะค่ะเนาะอ่า นี่ค่ะซอยเหลือกันเนาะค่ะไปไสหลานก็ไปนำค่ะแล้วก็เอาห่มค่ะเอาห่มใหญ่เติบแล้วค่ะเนาะมามัดใส่รถแล้วนะคะนะเห็นบ่ให้หลานนั่งเด้อพี่น้องค่ะแล้วเราก็
นี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอ่า ต้องทำมาหากินกันละค่ะนี่แล้วก็ได้หลานน้อยค่ะเก็บ โน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไปไสหลานก็ไปนำค่ะแล้วก็เอาห่มค่ะเอาห่มใหญ่เติบแล้วค่ะเนาะมามัดใส่รถแล้วนะคะนะเห็นบ่ให้หลานนั่งเด้อพี่น้องค่ะแล้วเราก็
นี่คือคลิปอีกคลิปหนึ่งที่สาวจ๋าเห็นค่ะพี่น้องค่ะ นี่เบิ่งค่ะเบิ่งนี่หลานน้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะหลานน้อยพี่น้องค่ะน้อยได้หลานน้อยมานำพี่น้องค่ะบ่ยอมลงนะพี่น้องค่ะน่ะมีโฮมแค่ขั้นเดียวพี่น้องค่ะแล้วก็สามารถพาลูกพาหลาน เฮ็ดเวียกได้เนาะนี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอ่า ต้องทำมาหากินกันละค่ะนี่แล้วก็ได้หลานน้อยค่ะเก็บ โน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะเนาะชีวิตคนต่างจังหวัดมีอะไรก็ช่วยเหลือกันค่ะเนาะส่วนสาวจ๋าสิถ่ายทอดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่คือชีวิตของคนต่างจังหวัดค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะไว้เจอกัน
น้องค่ะน่ารักอีกต่างหากค่ะเบิ่งคุณตาก็เก็บโน่นนี่นั่นล่ะค่ะใส่รถเนาะส่วนมาดามแล้วก็ซอยล่ะค่ะนะแล้วได้ไม้ได้หยังแล้วก็
ขี่ไปไสหลานน้อยก็สิไปนำพี่น้องค่ะนั่นค่ะ น่ารักบ่พี่น้องค่ะสุดยอดเนาะค่ะเนาะชีวิตการต่อสู้กับชีวิตของคนบ้านเฮาขี่ไปไสหลานน้อยก็สิไปนำพี่น้องค่ะนั่นค่ะ น่ารักบ่พี่น้องค่ะสุดยอดเนาะค่ะเนาะชีวิตการต่อสู้กับชีวิตของคนบ้านเฮา
จะเห็นแล้วบ่บ่มีแนวสิเว้าพี่น้องค่ะเนาะให้บรรยากาศ บรรยายเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อส่วนสาวจ๋าค่ะสิถ่ายทอดให้เบิ่งพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ สาวจ๋าสิถ่ายทอดชีวิตนะพี่น้องเนาะการต่อสู้การเป็นอยู่ของคนบ้านเฮาให้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อสู้กันไปค่ะเนาะบ่ว่าไผล่ะค่ะตื่นขึ้นมาเนาะค่ะเนาะก็มีอ่า เขาเอิ้นหยังค่ะต้องมีงานเฮ็ดเนาะค่ะเนาะไม่ว่างานเล็กงานน้อยงานทุกอย่างมีคุณค่าค่ะส่วนมาดามแล้วก็บอกว่า
น้องค่ะน่ารักอีกต่างหากค่ะเบิ่งคุณตาก็เก็บโน่นนี่นั่นล่ะค่ะใส่รถเนาะส่วนมาดามแล้วก็ซอยล่ะค่ะนะแล้วได้ไม้ได้หยังแล้วก็
ค่ะเนาะส่วนนั่นค่ะนั่นพระเอกเด้อค่ะเด้อนั่นแด้วแด้วอยู่นั่นพี่น้องเบิ่งค่ะซอยกันเด้อพี่น้องค่ะสุดยอดเนาะค่ะเนาะนี่คือความผูกพันที่ยิ่งใหญ่เนาะค่ะเนาะขี่ไปไสหลานน้อยก็สิไปนำพี่น้องค่ะนั่นค่ะ น่ารักบ่พี่น้องค่ะสุดยอดเนาะค่ะเนาะชีวิตการต่อสู้กับชีวิตของคนบ้านเฮา
ของเราเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งค่ะนี่คือวิถีชีวิตพี่น้องค่ะนี่คือความผูกพันพี่น้องค่ะความผูกพันที่แยกออกกันบ่ได้พี่น้องค่ะ โอ้ยสำคัญเนาะอ่าความแตกต่างเนาะค่ะเนาะความแตกต่าง เด็กน้อยต่างจากชีวิต ของคนบ้านเฮาแล้วกับการเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือความผูกที่แยกกันออกบ่ได้เนาะค่ะเนาะอ่า นี่ค่ะซอยเหลือกันเนาะค่ะ ค่ะเนาะอ่าความแตกต่างเนาะค่ะเนาะความแตกต่าง เด็กน้อยต่างจัง
กันคลิปใหม่ก็แล้วกันส่วนสาวจ๋าก็ขอ บรรยายไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ
ชีวิต ของคนบ้านเฮาแล้วกับการเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือความผูกค่ะเนาะอ่าความแตกต่างเนาะค่ะเนาะความแตกต่าง เด็กน้อยต่างจากเก็บใส่รถพี่น้องค่ะเนาะ นี่คืองานของเราล่ะค่ะงานอีกชิ้นหนึ่งค่ะสำหรับสาวจ๋าก็ได้ถ่ายทอดให้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่คือวิถี